ป้ากระดูกไม่เงาเลยไม่น้อย เงาไม่กันอย่างนั้นล่ะ
หอดป้าแล้วบ่หอดป้าเฮ็ดแล้วบ่นี่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ทีมงานพี่น้อง
ซิวปลาซิว
ทีมงานพี่น้องทีมงาน
โอ้ยมันก็จะหัวกระโหลก โอ้ยยาวๆ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับวันนี้มาหาแม่อย่างที่กินทั้งก่อนละครับผมปลูกปลาพี่น้อง เลี้ยวท้องฟ้าเป็นไร่ไร่ท้องฟ้าไร่เฮ็ดสิออกครับผมก็เลยมาซองเมืองครับ มาซองเมืองในป่าป่าเก่าป่าเดิมไม้เดิมที่ออกปีกายครับผมเคยมาก็เลยมาเบิง ว่าลุ้นกันว่าสิมาบ่พี่น้องมื้อนี้ มากับทีมงานคือเก่าเหรอพี่น้องหลายคนคือเก่าครับผมเพิ่นขอไปก่อนแล้ว ว่าสร้างหน่อยมาฮอดกับพากันกินข้าวกันครับอีกทีมงานหนึ่งครับผม ไปพี่น้องปะไปลุ้นไปชมกันครับผมว่าสิมานบ่ครับผม
ดอกน้อยมันอยู่นี่แหละห้องเพีย
ดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดขาวเห็ดขาว
เม็ดขาวนั่นแกงแซ่บ
แม่นครับผม นี่ครับดอกนึงนะ ดอกนึงโอ้
บ่ง่วงยุนทางใด
เห็นหรือเปล่า
แต่นี่
<laughs> ห้องตาเหรอพี่น้องห้องตาเหรอครับสองดอกครับพี่น้อง
ก็ประมาณหนึ่งลุ่ม
ห้องตาห้องตาห้องตา ห้องทองเดี๋ยวครับ โอ้เห็นอย่างนั้น เดี๋ยวพ่อกาขามาโอ้เห็ดไข่คือดอกงามเห็นหรอ ครับพี่น้องเมงูนมันเห็ดคือเก่าเราเนะ มาน้ำกันคือเก่าผู้มันผู้มันเห็ดเห็ดเห็ดพอเหรอพี่น้อง
แม่ดอกนี้ยังกินมัน
เผาเนาะ
คือว่าให้เฮาไปผู้เก็บบ่
อืม
โอ้ให้ผู้นั้นไปผู้เก็บ
เออ
ได้ยังยังดอกนะ หลายเต๋อได้หมูเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยออกเป็นหมูเนาะ
อืม
ได้
ไม่บ่ล่ะ
ได้เต๋อได้แม่นบ่ได้ ดอกนึงให้พี่น้องเนาะ เห็นบ่เฮ็ดกอดเพิ่น
เฮ็ดกอหรือเฮ็ดหน้าหมากเนี่ยอัน ว่าเฮ็ดกอกันดอกบ่แข็ง
ให้ละหมาก ให้ละหมากให้ละหมาก
อืมหุ่นมันนั่น
ให้ละหมากดอกนี่
พี่น้อง เป็นมันเป็นหมูเนาะเห็ดเลยเนาะ
อืม
ท่านเจียดิเจียดิ พี่น้องดอกเงี้ยครับละ มีหมูบ้าง พี่น้องหมูนะ เดี๋ยวทำไมก็น้อย เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวเห็ดไข่ก็มีครับผม พี่น้อง เขาก็ขอมาครับพ่อเด็กกันอยู่แล้ว ดอกงามพอดอกนี่ งามงาม ดอกงามจุ่มเลยนะ ต้องดอก เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาว ปลาเขาเจ้าเคียมันมันพี่น้องมา เจ้าเคียอยู่ใต้หุ่มย่างพี่น้อง พี่น้องไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิมานบ่ครับวันนี้ เขาเจ้ามาจากเสาเขาจะมาไต่เอาจ้ะครับเขาจะมาไต่เอา ดอกข้างหน้าไปดอกไหม งามงาม พี่ดอกหนึ่ง ยังกิน ให้หมูกือกินนั่นนี่ ออกป้าไปพี่น้องเขาเจามาก่อน ดอกดอกไงนะ ดอกขายาวครับพี่ดอกนี้ ขายาวครับ ครับดอกหนึ่ง เข่าละ ต้นนี้เข่าเห็บแล้ว เข่าแล้วมาเราไปเป็นเสื้อ นี่ก็เข่าแล้วพี่น้อง เข่าละ ให้ดอกเดียว ดอก บินไปละ
เบิ่งหมู่มันน่ะล่ะ
เห็ดไข่นะ ก็เห็ดไข่มีหมูน่าจะเก่าเนาะ
ที่ตรงนี้ขีนแหม
ดอกจุ่ม ดอกจุ่มดอกจุ่ม ดอกนึง ดอกหน่อยๆนะ ดอกน้อยๆ หันเคลียร์พอแล้วต้องออกเลยพี่น้องเพราะว่าหันไปไปก็ไม่ใหญ่ที่เก่าครับผม ให้เคลียร์มันบ่ครับจะเคลียร์ ที่อยู่ดอกเดียวคนหลุดเลยพี่น้องนะ เห็ดไข่พี่น้องนะ เห็ดไข่เห็ดไข่ เจียวพี่น้องเจียว มันพี่น้องออกน้ำพ่นนะครับนะนี่ เป็นพ่นที่ออกอยู่ขอบขอบพ่นตัวพี่น้องนะ นี่เพิ่นมาเคลียร์ก้อนแล้วสักหน่อยมาเบิ่งน้ำก้นเพิ่นพี่น้อง กับพ่อใดเลยครับผม พ่อใดเจียวอยู่ครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่แต่ว่าดอกจีดอกจีร้ายครับพี่น้องดอกจีแต่บ่เอาหน่อยโพดครับพี่น้องไปพี่น้องไปไปลุ้นกันว่าสิมานบ่ครับผม ดอกงามดอกนี้ เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาว ดอกงามครับ เห็ดปวกมี เห็ดปวกนะ เห็ดปวกน้ำฝน เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกน้ำฝนมีดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝน ไม่มีหมูเลยครับย่างย่างหลายกับสามดอกครับเห็ดปวกน้ำฝนนี่ ไปเตรียมกันพี่น้องเนาะ <laughs> ไปดูน้ำกันว่าสิมานบ่ครับวันนี้ จะได้แกงแรงบ่เนาะวันนี้ครับพี่น้องไปลุ้นกับผมครับผม โอ้คือดอกงามเลยเนาะ สี่ดอกบ่นั่นนะ ปาดเห็นหยังเหิน
เฮ็ดทาน
พี่น้องละเฮ็ดทานละ งามงาม เห็นหยังเฮ็ดเฮ็ดหยังให้แดง
เฮ็ดเฮ็ดกอ
อืมได้ลงตาพี่น้องละตาเนี่ยมานกับมูนี่ <laughs> ไปไปลุ้นอีกถ้าได้แกงแรง เห็ดทานแล้วมาเห็ดขาวพี่น้องนะ ดอกงามงาม นี่จังพี่น้องนะ คล้ายๆเห็ดระโงก คล้ายๆเห็ดระโงกแต่ว่าคือสิบ่แม่นเห็ดระโงกหรอกพี่น้อง บ่หอม บ่หรอกบ่บ่เคยเห็น เอามา อืมนะเห็ดกอ เห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกงามเลยครับพี่ หมูบ่ อยู่คนเดียวโดดๆเลยจ้ะ
เออแม่นดอกงามพร้อมเด้
กะไรดิเห็นมัน
ดอกงามพร้อม
ไอ้เด้พี่น้องนั่น
เอ้ยได้แกงแซ่บเป็นไห้แล้วมีแตะกี้เห็นบ่อนคู่หน่อยทายลงงาม
ได้แกงแซ่บตานี่ ตัวนี้ไม่ตัวไหนจีบคนนี้
ตะกูปูอิกิ
เพิ่นเขาจ่ายไม่ตัวผู้ใดหลายพี่น้องนะ มันห้องสร้างหน่อยจุลบันนะ แอดแดดอยู่พี่น้อง
อ่านแน่ภาษาจีน
ครับผม
อ่านบ่เป็น
สร้างหน่อยกับพ่อได้แกงอยู่พี่น้อง
เฮ็ดก่อ แต่เห็นกอดอก
เตรียมงานนะครับป้านี่แหละพี่น้อง
ภาษาจีนค่ะ เห็ดก่อ
มีไงมาบ่มีไงให้ดู ให้ดูโอ้เขาได้แกงพี่น้อง
เอ้ยเพื่อประกัน
เฮ็ดกอเราคืองานไปแล้ว
เห็ดก่อ ภาษาจีนก็อ่านว่าเห็ด
ไปสวัสดีครับกับพ่อสีได้แล้วเนาะคิดว่าเนาะ พี่น้องนะ
กินกันอยู่ดอก
ท่านไหนที่เขาพี่น้อง ครับพี่น้องมันนี่กะในเวลาเลยพี่น้องตัวนี้กะเวลามันบ่าย บ่ายแก่ๆแล้วครับเนาะมันบ่ายสองบ่ายสามนะพี่น้อง ก็สิ ออกไปหาตืมทางเด็กกินแรกนะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าว่าสาวน้อยที่ไปบุกป่าใดนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ นี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ